สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องสามมิซูอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบนะครับ ที่อาจจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับตัวฟังก์ชันต่างๆในของตัว Pajero Sport นะครับ วันนี้ครับอาจจะมาต่อนะครับจอเพดานให้กับพี่ๆได้ดูนะครับ ในตัวของ Pajero Sport นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราจะต้องมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็เสียบทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะมีตัวหัวเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ เสียบให้ถูกช่องด้วยนะ หลังจากนั้นกดเปิดนะครับ หน้าจอก็จะแสดงผลในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเปิดหน้าจอแล้ว โอเคครับ ทีนี้ เราก็เชื่อมต่อนะครับ วิธีการเชื่อมต่อเนี่ย พี่ๆนะครับ อันนี้ตัวนี้ผมจะสาธิตเป็นตัว iOS นะ เข้าไปในตั้งค่านะครับ แล้วก็เปิด Wi-Fi ค้นหาคำว่า Mira Screen นะครับ อ่าพอค้นหาแล้วก็กดใส่รหัสเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามนี้เลยนะครับ นี่ก็กำลังกดค้นหาอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้เชื่อมต่อ Mira Screen แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ อ่า ปัดหน้าจอลงนะครับ เข้ามาที่การสะท้อนภาพหน้าจอนะครับ อ่า มันจะขึ้นคำว่า Mira Screen นะครับ เรากดเข้าไปเลย อย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้อาร์ตก็ได้ทำการอ่า สะท้อนหน้าจอเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดอ่า YouTube นะครับ หรือ ยู เอส บี ต่างๆได้เลยนะครับ แบบนี้เลย อ่า แบบนี้เลยนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเล่นได้ปกติเลยนะครับ ภาพค่อนข้างที่จะ smooth เลยนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยก็จะเสียงจะออกไปที่อ่าหูฟังอินฟราเรดสองอันนะครับ ถ้าพี่ๆเนี่ยอยากจะให้เสียงเนี่ยออกรอบคันเนี่ยกดที่หน้าจอนะครับ ปุ่มคำว่า เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยแล้วทีนี้เสียงก็จะออกรอบคันนะครับ ก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการต่อจอกลางของตัว Pajero Sport นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากให้อาร์ตทำเกี่ยวกับคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ